สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดสดวัดลานชัยนะครับอำเภอแม่เปิ่นนครสวรรค์มื้อเช้านะครับ ไปได้ พวงตับหมูมากขึ้นจะกินนะครับขึ้นจะกิน ย่างพวงตับกันเลยนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นครบแล้วครับ ขาดผักอย่างเดียว วันนี้แวะเข้ามาในตลาดแวะมาซื้อผักสดๆร้านเจยกนะครับไปแล้วเจยกไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> นะครับอยากได้ผักสักกำหนึ่งนะครับ ก็เลย แวะเข้ามานะครับ เนี่ยขนาดนี้ครับ10 บาท ถ้าได้นะได้ละ1 กำนะครับ เดี๋ยวสิไปย่างพวงนมกินกันนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวสิลงคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ครับอุปกรณ์ก็ มีบ่หลายนะครับ อันนี้ไปซื้อมานะครับ ไปซื้อมามื้อเช้า กับร้านค้าในตลาดนี่แหละครับ นี่เป็นเหล้านมหมูนะครับ ก็โลละ250ครับ ราคาประมาณนี้นะครับก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวจะเอ็ดหั่นนะครับ หั่น ไปเป็นชิ้นพอดีย่างนี่แหละครับ นะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ่งว่า มันสิได้หน่อยได้หลายปานใดนะครับ ในช่วง หั่นนี้แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวสิ พา เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เบิ่งต่อนะครับ ว่ามันจะเป็นจังใดนะครับ มันจะหั่นบางๆนะครับ หั่นบางๆเพราะว่าเวลาย่างมันจะสุกง่าย หั่นหนาแล้วมันสุกยาก ประมาณนี้แหละครับ จะเฉียงๆหน่อยหนึ่งนะประมาณ <laughs> ครับ ตัดนะครับงามนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับน่าจะพอ ใส่นี้ก่อนนะ บางคนเขาก็จะหมักนะครับ หมักพวก เครื่องปรุงเครื่องเทศก็ได้นะแต่สำหรับผมผมว่าผมจะบ่หมักนะครับ จะย่างแบบนี้เลยนะครับไปเน้นน้ำจิ้มเอานะครับเน้นน้ำจิ้มเอา ครับอันนี้ก็ผัก หาบ่ยากครับผักในตลาดเพราะตอนนี้อยู่ในตลาดนะครับ ซื้อมา10 บาทก็โอ้เหลือเฟือครับผัก อันนี้ก็ล้างแล้วเนาะ จะใส่บ่หลายดอกครับเพราะว่า เอา ย่างได้หน่อย เฮ็ดกินกันนะครับ ช่วง ของง่ายนะครับวันนี้ เพราะว่า แบ่งปันคลิปกันนะครับครับ เพื่อนสมาชิก อุปกรณ์อาจจะบ่ค่อยพร้อมมันใดนะครับ เขาว่าเฮ็ดกินกันง่ายๆเนาะ นะครับ เฮ็ดกินง่ายๆบ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดกิน จำนวนหลายคนโอ้ล่วงนะครับ กินง่ายๆคนลางคนก็อาจจะขั้นตอนอาจจะบ่เฮ็ดคือผมก็ได้นะครับ ฝากนะครับช่อง YouTube น้องใหม่นะครับ แซ่บแห้ง Channel นะครับ <laughs> สารพัดของอยู่ของกินนะครับ ของเล่นของเที่ยว อันใดดีๆก็สิพยายามนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับได้เบิ่งกัน แค่นี้ก็พอแล้วครับเราหลาย ง่ายๆเนาะ ขอแยกไว้มุมนี้ก่อนเด้อ ขอแยกไว้มุมนี้ก่อน เตรียมมาพริกข่านะครับ ครับ จากนั้นมานะครับ ไปแจ่วกัน เพราะว่าบ่ได้หมักตรงพวงนมนะครับบ่ได้หมักตรงราวนมแต่ว่าจะมาเน้นแจ่วเน้นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกนะครับ ข้าวคั่วน้อยนึงครับข้าวคั่วน้อยนึงใส่บ่หลายนะครับ ผงชูรสชูรสน้อยนึง ตามด้วย น้ำปลานะครับ น้ำปลานี่ใส่ให้ ตามข้อประมาณนะครับ แต่จะบ่ใส่บักนาวนะครับเพราะว่าจะเน้นความขม นะ คือจะใส่ตัวนี้นะครับ ใส่น้ำดีงัวแทนเพราะว่ามันจะเน้นความขมนะครับ น้ำดีตัวนี้นะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ของ ตราน้องซันนะครับ มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไปอันนี้เป็นเทศจากดีงัวแท้นะครับ มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับเหลืออยู่หน่อยนะ หมด ตามด้วยผักครับ นี่ครับแค่นี้เองคนเข้ากันนิดหนึ่งนะครับ บ่ใส่บักนาวนะครับเพราะว่า ถ้าใส่ขมแล้วจะบ่ใส่เปรี้ยวนะครับมันจะตัดกันแค่นี้เองนะครับแค่นี้เอง เดี๋ยวจะ ย่างเดี๋ยวมันสุกเราจะมาแบ่งปันให้พี่น้องนะครับว่ามัน แซ่บปานใดนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนการย่างกัน นะครับ ย่างจะใส่เป็นเตาไฟฟ้านะครับเพราะว่า <laughs> ตอนนี้อยู่ในตลาดสดนะครับ จะบ่สะดวกในเรื่องการติดเตานะครับก็เลยใส่ เป็นกระทะไฟฟ้านะครับ จะง่ายๆเปิดไปสักเบอร์ 3ก็แล้วกันนะครับ ก็เอานี่แหละครับที่หั่นไว้งามๆนี่แหละ เรียงไป ได้ว่างามก็เฮ็ดไป <laughs> นะครับ จริงๆก็เรียงจังไดก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มักนะ แล้วแต่ผู้มัก นะครับมันบ่พอก็ข้างล่างก็ได้ครับ ข้างล่าง ข้างล่างนิดนึงนะครับ ใกล้ละใกล้ละ อีกน้อยเดียวนะครับ อีกน้อยเดียว แป๊บเดียว เริ่มแล้วนะครับ ยังบ่เท่าใดไกลแล้วครับ นี่บ่ได้มักนะครับบ่ได้มักจังเลยนะครับแต่ราวนมล้วนๆนะแต่ก็หอมนะครับ ตอนนี้หอมเลยนะครับ เฮ็ดกินง่ายๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ คนอีสานบ้านเฮา ยิ่งอยู่กับตลาดจะกินหยังก็เฮ็ดกินนะครับ ยิ่ง <laughs> โควิดกำลังระบาดแบบนี้ก็ไปไสบ่ได้ครับ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินอยู่ในตลาดนี่แหละ หอมนะครับ ครับบางตอนน่าจะได้แล้วนะครับ บางตอนบางชิ้นนะ น่าจะได้แล้วนะครับ เอาไอ้ที่มันพอสิสุกแล้วนะครับ ไปหั่นก่อนนะครับ เอาไปแค่นี้ก็ที่เหลือไว้ นะครับย่างอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับมาบัดนี้นะครับอันนี้ย่างสุกแล้วนะครับ ย่างสุกแล้วโอ้ นะครับ กินง่ายๆนะครับ ราวนมย่าง นะครับราวนมย่าง ผักนี่ก็นะครับกินได้เลยอันนี้ผัก แต่ในตลาดเท่านะครับส่วนใหญ่เป็นลูกค้านะครับ เน้นเป็นผักปลอดสารนะครับ แซ่บนะครับ ลืมเอิ่นนะครับหน้าที่น้องว่ากินข้าวน้ำกันครับ นะครับมันจะขมครับ เพราะว่าบ่ใส่ บักนาวนะครับจะเน้นใส่น้ำดีตัวนี้นะครับ มีวางขายทั่วไปนะครับพี่น้องครับอันนี้ซื้อมา20 บาท นะครับ มีโลโก้งัวอยู่ ผักก็แซ่บพี่น้อง นะ หากินง่ายๆในตลาดนะครับ โควิดไปไสบ่ได้ <laughs> อยากกินหยังก็หากินนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อหน้ามี เมนูอยากกินหยังนะครับสิลองเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ สิ ลงใน YouTube ให้ พี่น้องให้เพื่อนๆใน YouTube ได้ติดตามกันนะครับ แซ่บครับ คอหมูย่างนะ ฝากช่อง YouTube น้องไม้ครับแซ่บแห้ง Channel เด้อนะครับ